สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแบมนะคะ เอ๊ะเด็กๆ คะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเด็กๆ รู้ไหมเอ่ยว่ามีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วย วันสำคัญที่ว่านะคะเด็กๆ นั่นก็คือวันอะไรคะ วันเข้าพรรษานั่นเอง เด็กๆ รู้จักวันเข้าพรรษากันไหมคะ วันเข้าพรรษานะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งจะตรงกับแรม1ค่ำเดือน 8 ของทุกปีเลย แล้ววันเข้าพรรษาเนี่ยพระสงฆ์ต้องทำอะไรบ้าง วันเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นวันที่พระสงฆ์นะคะ เริ่มการอธิษฐานอยู่ประจำวัดหรือเสนาสนะที่คุมแดดคุมฝนได้แห่งหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่มีการเดินทางไปค้างแรมที่ไหน เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน ระยะเวลา 3 เดือนที่ว่านะคะ ก็จะตรงกับฤดูฝนของประเทศไทย เหตุผลที่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ต้องอยู่ประจำที่ไม่เดินทางออกไปค้างแรมที่ไหนนะคะ ก็เพราะว่าในฤดูฝนใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะมีการทำการเกษตร การปลูกข้าวปลูกกล้าต่างๆ แล้วถ้าพระภิกษุสงฆ์นะคะ เดินทางก็อาจจะทำให้ไปเหยียบกับต้นข้าวต้นกล้าของชาวบ้านได้นะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหาย หรือว่าอาจจะไปเดินเหยียบกับสัตว์แมลงสัตว์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยู่ตามพื้นในช่วงฤดูฝนได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อพระภิกษุสงฆ์ด้วย ระยะเวลา 3 เดือนนี้นะคะ ก็เลยเป็นเวลาแห่งการพักผ่อนหรือว่าการศึกษาพระธรรมนะคะของพระภิกษุสงฆ์นั่นเอง สรุปง่ายๆนะคะเด็กๆ ก็คือวันเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นวันที่พระสงฆ์ห้ามไปค้างแรมที่อื่น เป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ 3 เดือน ซึ่งตรงกับฤดูอะไรของประเทศไทยคะ ฤดูฝนนั่นเอง เหตุผลก็เพราะว่าพระสงฆ์อาจจะไปทำไมคะ เหยียบย่ำต้นข้าวต้นกล้าหรือว่าสัตว์แมลงตัวเล็กๆน้อยๆได้นั่นเอง นี่นะคะ เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของวันเข้าพรรษานะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูแบมก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย